สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่บรรสิพามาต้มหมักหอยเนาะจ้า ต้มหอยเชอรี่ใส่ซุปหน่อไม้ส้มจ้า ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วเนาะจ้า ใกล้สิสุกแล้วจ้า จ้า หอยต้มเราก็สุกแล้ว เราก็มาต้มหน่อไม้ส้มต่อเนาะจ้า อันนี้หน่อไม้ส้มก็เดือดแล้วเนาะจ้า ต้มหน่อไม้ส้มให้สุกเนาะจ้า แม่บรรลุกแต่เช้าเนาะจ้า มาต้มแต่เช้าเลยบ่เห็นหุ่งปานใดเนาะจ้า แยงไฟเอาจ้า จ้า ต้มหน่อไม้ส้มสุกแล้ว เราก็มาคั่วหมากพริกเนาะจ้า คั่วพริกสดใส่จ้า มันก็สิมืดแหน่เนาะจ้า เพราะว่าแม่บรรเอาออกมาเฮ็ดข้างนอก ตื่นแต่ดึกโพด จ้า พริกเราก็คั่วเสร็จแล้วเนาะจ้า
บ่ได้ลงตำส้ม
จ้า นี่เราก็สิไปเบิ่งส่วนผสมกันเนาะจ้า
โอ้อันนี้ ตำหน่อไม้ส้ม
ก็สิมี
<laughs> เก็บออกก็ตำข้าวเหนียว
งาคั่ว หัวหอยต้มสุก แล้วก็ต้นหอม พริกขั่วแล้วตำ แล้วก็สิมีหน่อไม้ส้มต้มเนาะจ้า เราก็สิมาซุปกันจ้า ก็สิมีน้ำปลา ก็มีชูรสนั่นล่ะจ้า ใส่ก็มาตำเลยค่ะ ตำให้เข้ากันนะจ้า ใส่ชูรสลงไป ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้ำปลาลงไปจ้า แล้วก็ตำให้เข้ากันจ้า ตำได้ที่แล้ว เราก็สิซิมนะจ้า ตำให้มันเข้ากันก่อน
เสียให้ไปเลยขายได้
จ้า สำหรับคลิปนี้แม่บรรก็ลาไปก่อนเด้อจ้า จั่งใดฝากกดติดตามให้แม่บรรแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ